ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีค่ะ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้มีอะไรมานำเสนอ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ปัญหาบ้านร้อนแก้ไขหายได้ ถ้าแก้อย่างตรงจุด ปัญหาบ้านร้อนอบอ้าว นับว่าเป็นปัญหาสำคัญระดับต้นๆของเจ้าของบ้าน เนื่องด้วยสภาพอากาศที่ร้อนชื้นและแดดจัดตลอดปีของประเทศไทย โดยวิธีการแก้ปัญหาบ้านร้อนที่นิยมทำกันเช่น การปลูกต้นไม้ ให้ร่มเงาแก่บ้าน การติดฟิล์มที่กระจก การใช้ม่านที่กันรังสี UV การเปิดเครื่องปรับอากาศ นับเป็นวิธีที่ช่วยบรรเทาความร้อนได้เบื้องต้น เนื่องจากเป็นการแก้ไขปัญหาปลายเหตุ สาเหตุหลักของปัญหาบ้านร้อนเกิดจากอะไร บ้านร้อนเกิดจากการที่อากาศร้อนภายนอกถ่ายเทเข้าสู่ตัวบ้าน และหากไม่มีการถ่ายเทออกภายนอกบ้านก็จะทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกถึงความร้อนอบอ้าว ทั้งนี้ความร้อนสามารถเข้าสู่ตัวบ้านได้จากหลายทางด้วยกัน เช่น หน้าต่าง กระจก ผนัง รวมถึงหลังคา โดยจุดที่ความร้อนถ่ายเทเข้ามาได้มากที่สุดคือหลังคา และความร้อนดังกล่าวจะผสมภายในโถงหลังคา ดังนั้น หากสามารถระบายความร้อนสะสมจากโถงหลังคาได้ ก็จะช่วยทำให้บ้านเย็นลงนั่นเอง วิธีแก้ปัญหาบ้านร้อนอย่างตรงจุด ทำได้ด้วยหลักการถ่ายเทอากาศที่เย็นกว่าจากภายนอกเข้าบ้าน เพื่อดันอากาศจากภายในบ้านที่ร้อนกว่า และนำอากาศร้อนดังกล่าวพร้อมกับความร้อนที่สะสมในโถงหลังคาออกจากตัวบ้าน ซึ่งหลักการดังกล่าวได้นำมาใช้ใน Active Aero System หรือระบบถ่ายเทอากาศที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกเย็นสบายไม่ร้อนอบอ้าว เป็นระบบที่ช่วยแก้ปัญหาบ้านร้อนได้ทั้งหลังได้อย่างตรงจุด และมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ Active Aero System มีข้อดีอย่างไร 1. ช่วยถ่ายเทอากาศแก้บ้านร้อนอบอ้าวให้เป็นบ้านเย็นลง 2-5 องศา 2. ช่วยลดกลิ่นอับภายในบ้าน จากการทำให้อากาศถ่ายเท 3. ลดการเกิดเชื้อรา 4. ลดความเสี่ยงจากการเกิดภูมิแพ้ 5. มีตัวกรองฝุ่น PM10 PM 2.5 และแมลง ค่าไฟจาก Active Aero System ประมาณ 80-150 บาทต่อเดือน ขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่ที่บ้าน นอกเหนือจากการแก้ปัญหาบ้านร้อนแล้ว ยังแนะนำว่าเหมาะกับการติดตั้งในบ้านที่มีผู้สูงอายุ เด็ก หรือคนที่มีความกังวลเรื่องภูมิแพ้อีกด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ ชาวช่อง Home of Know จะชอบไอเดียที่ช่อง Home of Know มานำเสนอในวันนี้นะคะ